คุณกำลังวัดคุณค่าของคุณเองด้วย Social Media หรือเปล่า วันนี้ไม่มีคนกดไลค์เลย ฉันรู้สึกน้อย วันนี้คนคอมเมนต์น้อย ฉันรู้สึกไม่ดี หรือว่าฉันเนี่ยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนใน Social Media คนที่เขามีคนกดไลค์เยอะๆ เวลาฉันเห็นแล้วเนี่ย ฉันก็รู้สึก down รู้สึกว่าทำไมฉันถึงไม่เป็นแบบนั้นบ้าง คุณกำลังเอาคุณค่าของตัวคุณเอง ไปวัดกับการไลค์ การคอมเมนต์ การแชร์ใน Social Media ของคนอื่นๆ อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่อยากให้ฟังตรงนี้ต่อนะคะ เพราะความจริงแล้วคุณค่าในตัวของคุณก็คือตัวภายในของคุณ การที่คุณโพส Social Media โพสต์รูปภาพ ก็เป็นการเก็บความทรงจำดีๆของคุณเอง ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแคร์นะคะ ว่าจะมีคนไลค์กี่คน วันนี้โพสต์นี้ทำไมไม่มีคนไลค์เลยทำไมมีคนไลค์น้อย คุณไม่ต้องนอยแล้วคุณก็ไม่ต้องไปสนใจนะคะ คุณแค่ทำสิ่งที่คุณมีความสุข คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำ และที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ จงภูมิใจในความเป็นตัวของคุณเอง แล้วเมื่อนั้นแหละค่ะ คุณก็จะค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน หากใครฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ครูมะปรางมีแจกอีบุ๊กฟรีนะคะ ให้กับทุกคนเลยที่แอปที่ไลน์แอดครูมะปรางก็จะเป็นหนังสืออีบุ๊กนะคะ 14 ความลับ นั่งสมาธิลิขิตชีวิตค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์แอดมาได้นะคะ ครูมะปรางแจกฟรีกับทุกคนเลยค่ะ เพราะพลังในการสร้างในตัวคุณ วันนี้ครูมะปราง Power.insideout ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ